มาตรงกลางก้าวขึ้นหน้าหนึ่งก้าวนะคะศิลปินประกบสองข้างนะคะ ขอบคุณค่ะมองกล้องนะคะ มองกล้องนะคะ อ่ะเรียบร้อยปรบมือให้กับทุกท่านในบนเวทีด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราคืนไมค์ให้ศิลปินกันนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะก่อนที่เราจะไป ทำกิจกรรมอื่นกันต่อไปนะคะยังไงก่อนที่ ศิลปินจะจากกันไป ให้ศิลปินฝากถึงผลงานนี้ดีกว่าว่านอกเหนือจากเวทีคอนเสิร์ตวันนี้กับ Rejoice นะคะดูแลผมให้กับสาววิทยาทุกคนในผมถึงว่าซีกับ Rejoice สูตรใหม่นะคะ Soft and Smooth แล้วนะคะณตอนนี้
ครับผม
เราอยากให้หนุ่มฝากถึงผลงานกันบ้างดีกว่า
เอาน้องเล็กก่อนแล้วกันเอาให้น้องเล็กก่อน
ครับผม
เชิญค่ะ
น้องน้องช้างน้อยเชิญน้องน้อยเชิญ พี่เข้าใจแขกพี่เข้าใจพี่ก็เคยเป็นเด็กมาก่อน
โอเคเอ้ย
ครั้งเดียวเลยครั้งเดียว
โอเคครับ
เอาทำไมก็เด็กกินยำยำช้างน้อยอ่ะทำไมอ่ะ
เออทุกวันนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่
ฝากผลงานฝากผลงานด้วย
อ่าได้
โอเคโอเค
ครับผม
ครับตัว
เขาลบมาผมตลอด
พูดพูดครับเขาเป็นคนที่ดีนะไม่ว่าเราทำอะไรเขาจะลากเข้าสาระให้ตลอดเลย
ซึ่งดีมากไงจริงๆแล้วดีมาก
ซึ่งควรจะมีตัวแบบนี้ไว้หนึ่งตัวในในทีมของเรา
มาเริ่มฝากผลงานกันเลยดีกว่าค่ะน้องแคนค่ะ
ครับก็แค่มีเพลงในอัลบั้มครับชื่อเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับเมื่อกี้ร้องไปแล้วนะฮะก็ยัง
ค่ะ
ที่เธอพูดจบ
ไงอยากให้ช่วยกันอุดหนุน
แล้วฉันไม่น้ำตา
ยกยกพี่ยกยก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออครับก็อยากฝากเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับ
ร้องเพลงปุ๊บ พี่ผมฝากผลงาน
พี่รู้ ว่าน้องๆอึดอัดมาพี่ขอไม่ได้อ่ะเชิญค่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้ เอ็ม วี ออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้เข้าไปดูกันได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์แชนแนล ฮะหรือว่าดาวน์โหลดเพลงก็ได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า ครับ
เป็นเป็นเป็นอักษรใบ้เป็นอักษรใบ้เป็นอักษรใบ้ไม่มีไมค์ก็ใบ้ไป
Exceptional ครับผมโอเคตามพี่ครับ
อ่า อ่ะพี่มีไมค์ให้ ไม่ไม่คนละ
ยึดแต่ของพี่ดิวไว้เออ
อ่า
ครับผม
ค่ะน้องเก่งบ้าง
ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
จะเปิดกล้องละครนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้แต่ตอนเปิดวันนี้วันนี้
วันนี้
บวงสรวงวันนี้ไม่ได้ไปครับเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะตกรถมาไม่ทัน
ค่ะ อ่า
สรุปมาถึงที่บ่ายสอง
รัก P&G มากน่ารักมากนะคะ
ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องห้าครับแผนรักแผนร้ายครับปลายปีนี้ได้เจอกันครับ
ค่ะ ก็ เล่นเป็นนางเอกนะคะก็ตามดูผลงานได้
เป็นเพื่อนพระเอก
อ๋อ
พระเอกเป็นตาม
เป็นพระเอกเป็นตาโอเค
ผมเป็นเพื่อนตูมตามครับผม
และนี่คือน้องเก่งนะคะมาพี่ใหญ่กันบ้างมา
ครับผมพรุ่งนี้
ครับ
อย่าลืมเปิดช่องเก้านะครับผม
ช่องเก้า
เวลาหกโมง
ช่วงเช้าเหรอ
หกโมงเย็นสิพี่
อ๋อ
บ้านนี้มีรักถูกต้องครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผม on air หรือเปล่าแต่ยังไงก็ดูแต่ยังไงก็ดูเพิ่มเรตติ้งไปก่อนนะครับผม
ลุ้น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 นะ
ก็ดูติดตามเรื่องราว
ค่ะ
ดูบ้านนี้มีรักครับผมก็ตอนนี้ทยอยทยอยถ่ายอยู่
เล่นเป็นใครต้องบอกด้วยนะ
เล่นเป็นอะไรนะสเมิร์ฟอะไรสักอย่างนึงนะ
ฮะ
แก๊งสเมิร์ฟอะไรนะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าแก๊งชิปมัง
เออ
ไม่คือเล่นเป็นคัตเตอร์แล้วคือเป็นพนักงานทีมบีมีอยู่สามคนมีคัตเตอร์หลิวโดนัท
ค่ะ อ่า ครับ
ครับผมเป็นแก๊งประสานเสียง
แล้วแล้วตัวเองชื่ออะไรนะในเรื่อง
คัตเตอร์
ตาย คัตเตอร์
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
คิดดูเนทมันชื่อโดนัท
ก็บอกมาเลยนะ
ก็น่ารักน่ารักก็ติดตามผลงานของน้องๆได้นะคะยังมีอีกนี่รายการ
เออ ครับผม ครับผมมีรายการ Star Club ครับผมทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงครับผม
ติดตามผลงานกันได้นะคะ
ใช่ทางช่อง Act Channel ครับ
แล้วพี่ พี่แคทไม่ถามผมบ้างเลยว่าผมเล่นเป็นอะไรนะ
เอาก็พี่บอกว่าเป็นเอกไง
อ่า
ก็ไม่เราบอกแล้วเป็นเพื่อนพระเอกไม่หรอเพื่อนตูมตาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเขาแจกบทให้แล้วเหรอ
แต่ถ่ายพรุ่งนี้อยู่แล้ว
บอกแล้วเป็นเพื่อนตูมตามไงเป็นหมอ
เล่นเป็นหมอเล่นเป็นหมอ
อ้าวชีวิตจริงนี่
อ่า
เออ
เป็นหมอรักษานางเอกด้วยนะครับ
รักษานางเอกด้วย
ที่รับเล่นก็เพราะเหตุผลนี้เลยฮะ
เออไว้ก่อน
อ้าว
เออ
นิดนึง
ถ้าวิชีวิตจริงรักษาสูตินรีเวชแล้วรักษาอะไร
เออ ก็นี่จะรักษาอย่างเดียวเขาก็เลยไม่ให้นางเอกไป เพื่อนอย่างเดียว
ครับผม
ส่งให้คนอื่นไป
ก็ยังดีครับ
ใช่
เป็นเบื้องหลังเป็นเบื้องหลังอย่างนี้แหละเราโอกาสเราเจอเจอได้บ่อยกว่านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอัลบั้มเราด้วย
อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามผลงานน้องๆแล้วก็อย่าลืมสำหรับ
อัลบั้มรูปเหรอ
รีจอยกันด้วยตอนนี้
เป็นแกลเลอรี่เลยอ่ะ
ดุมๆหมดเวลาแล้วนะคะเราจะไปเจอเจอกันกับคราวหน้าถ้ามีคราวหน้าเรามาที่นี่ก็ติดตามผลงานน้องๆกันด้วยยังไงอย่าลืมเจอน้องๆนะคะปรบมือดังให้กับศิลปินทั้งสามคนด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ก็ไม่อยากทำมาน้องเลย จริง พี่ไม่อยากทำอย่างนี้จริงอ่านะคะ อ่าปรบมือดังให้เราสามคนด้วยค่ะ พี่ไม่อยากทำจริงแต่เป็นคำสั่งเบื้องบนนะคะเอาล่ะมาตอนนี้ศิลปินนะคะ